สวัสดีครับพี่น้อง FC ฟิลคิลเลอร์พาร์ทนะครับทุกท่านด้วยแล้วกันเนาะก็วันนี้เป็นวันที่ 16 นะครับเมษายนเนาะก็สงกรานต์นะครับผ่านมา 3 วันก็น่าจะมีความสุขนะครับเล่นสงกรานต์กันแบบว่าสนุกสุดมันกันเลยทีเดียวนะครับปะแป้งสาวๆพอสมควรครับก็ในค่ำคืนของวันนี้ครับพระเอกใหญ่ก็ยังอยู่ในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกครับวันนี้จะเป็นเกมเลกที่ 2 จะเป็นท่านราชันชุดขาวครับวันนี้เล่นในซานเดโกเบอร์บิวครับวันนี้จะปิดประตูตีแมวหรือเปล่าจะพบกับท่านไอ้ปืนใหญ่ครับอย่างนั้นอาร์เซนอลนั่นเองครับในเกมลีกแรกที่ผ่านมาครับต้องยอมรับว่านะครับเป็นวันที่ดีของอาร์เซนอลจริงๆครับทำอะไรก็ดีไม่ว่าจะเป็นเกมรับเกมลุกลูกตั้งเตะต่างๆครับสามารถเอาชนะมาดริดมาได้ถึง3-0วันนี้แน่นอนครับเรื่องโมเมนตัมครับมาดริดได้เล่นในบ้านแล้ววันนี้ไม่มีอะไรจะเสียแล้วนะครับแล้วก็ต้องบอกว่าด้วยความที่เป็นเจ้ายุโรปแล้วก็ในเรื่องของ สภาพความพร้อมนักเตะซูเปอร์สตาร์ที่ล้นทีมนะครับพอสมควรครับวันนี้ด้วยเงื่อนไขครับน้ำหนักวันนี้ให้ด้านมาดริดดูดีกว่าที่ 0.75 แล้วก็ 0.5 ครับต้องบอกได้เลยว่าแม่นะครับจะเชียร์ทางด้านอาร์เซนอลก็ยังไงยังไงอยู่ครับวันนี้วัดใจเชียร์มาดริดทั้งใจครับผมมองว่าสามารถนะครับเอาชนะท่านอาร์เซนอลในบ้านได้อย่างแน่นอนครับแต่ว่าจะเข้ารอบไหมอันนี้มาลุ้นกันอีกทีให้เชียร์ไปทางด้านเรอัลมาดริดครับส่วนคู่ที่2วันนี้จะเป็นงูใหญ่อย่างอินเตอร์มิลานครับต้องบอกว่าในเกมเลกแรกครับเอาชนะบาเยิร์นมิวนิกมาได้ที่2-1ครับต้องบอกว่าได้ประตูชัยนะครับในช่วงของท้ายเกมวันนี้ก็ต้องบอกว่าเสือใต้ออกมาเล่นเป็นเกมเยือนแน่นอนครับในเรื่องของสภาพความพร้อมวันนี้ทั้ง2สโมสรนะครับผมไปดูมาดีมากๆเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นเจ้าบ้านอย่างอินเตอร์ตัวหลักๆ11ตัวจริงวันนี้ก็พร้อมหลังจากที่มีเกมในลีกนะครับก็ต้องว่าพักนะครับ rotation นักเตะนะครับพร้อมที่จะลุยในเกมวันนี้แหละแต่ว่าบาเยิร์นครับโอ้โหก็ต้องยอมรับว่าเสือใต้บาเยิร์นมิวนิกนะครับไม่ว่าจะเป็นในลูกประสบการณ์หรือว่าในเวทีนี้พวกเขาก็ถือว่ายังเป็นเบอร์1นะครับหรือว่าเบอร์2ยังน่ากลัวอยู่พอสมควรครับวันนี้ก็ต้องบอกว่าด้วย passion นะครับแรงจูงใจต่างๆวันนี้ผมมองว่ายังอยู่กับทางด้านเสือใต้ครับบาเยิร์นมิวนิกวันนี้อยากให้เชียร์ไปทางด้านบาเยิร์นครับ2คู่นะครับหน้าช่องพระเอกใหญ่วันนี้ให้เชียร์ไปทางด้านราชันชุดขาวครับเรอัลมาดริดแล้วก็ทางด้านบาเยิร์นมิวนิกครับส่วนใครที่อยากได้แนวทางเพิ่มเติมครับหรือว่าตัว VIP ของเรานะครับพร้อมกับชุดโครงการครับสามารถมาเจอผมได้ในครอบครัวสำหรับวันนี้นะครับเจอกันครับขอบคุณครับ